สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ สวยๆนะคะ กับหญิงผ้าไทยกับคุณลูกค้าค่ะ วันนี้หญิงจะเอาผ้าไหมสวยๆสองตะกอนะคะคุณลูกค้าทอมือแท้ๆทั้งผืน เป็นงานฝีมือคนไทย ซับในให้ทั้งตัวอัดผ้ากาวเรียบร้อยคุณลูกค้าค่ะ พร้อมใส่สวยๆเช่นนี้นะคะคุณลูกค้านี่ค่ะ ลายนี้มีไม่มากทำไมถึงบอกว่ามีไม่มาก อยากจะบอกว่ามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเป็นงานหนึ่งชิ้น ทอหนึ่งสีหนึ่งลายแค่นั้นนะคะ ในโทนสีสีม่วงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ม่วงออกทองนิดๆนะคะ เวลาเราใส่ค่ะ ใส่ได้สวยกับสีม่วงอ่อนเหมือนกัน ม่วงอ่อน ม่วงเข้มม่วงแก่ หรือว่าจะเป็นสีชมพู หรือว่าในส่วนของสีขาวยังทำให้ดูสวยเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะหญิงจะเอามาให้คุณลูกค้าชมงานสวยๆนี่ค่ะ ลายเขานะคะ รับรองว่าคุณลูกค้านำไปใส่แล้วนะคะ จะมีเพียงคนเดียวที่ได้ใส่ลายนี้นะคะ ในราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนี่หญิงรวมส่งเคอรี่ให้เรียบร้อย หนึ่งถึงสอง วันด่วนๆ หญิงส่งถึงมือคุณลูกค้าเลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ คุณลูกค้าขารีบโทรมาสั่งจองกับหญิงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด แอด ไอ ดี ไลน์มาได้ทั้งสองเบอร์เลยค่ะ หรือจะโทรมาคุยได้กับคุณลูกค้าค่ะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ